ก็คือจะโชว์หน้าสดเลยนะคะ หน้าของอ๋อยนี่ค่ะ ไม่มีเครื่องสำอางเลยนะคะ ไม่มีไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรเลยนะคะ เรื่องริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำไม่มีออร่าเพราะอายุมากใช่ไหมคะอายุ ห้าสิบสาม แล้วนะคะ ความฟูของผิวก็ไม่มีนะคะ แต่พอหลังจากอ๋อยใช้ตัวนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะ perfect มากค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ เขาจะมีเนื้อครีมของเขานะคะ สุดยอดกว่าอาบูตินทั่วไปถึงร้อยเท่าเลยนะคะ เนื้อครีมเขาจะเข้มข้นค่ะ แต่ว่าเนื้อบางเบานะคะ เขาเป็นครีมฐานน้ำค่ะ เวลาหลังจากใช้นะคะ ดูนะคะ เป็นครีมฐานน้ำพอใช้เข้าไปนะคะ เนื้อครีมจะซึมเร็วมากค่ะ แล้วทีนี้เวลาเราทานะคะ ก็ไม่อะไร คือใช้ตัวเดียวตอบโจทย์ทุกอย่างเลยในผิวนะคะค่ะ นี่นะคะ ซึมเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะอ๋อยใช้มาเนี่ยค่ะ ริ้วรอยปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนี่หายไปเลยค่ะ ทั้งตรงตรงต้นคิ้วนี่ค่ะ ต้นนี่ค่ะ แล้วก็หางตานี่นะคะร่องรอยร่องน้ำหมากอะไรนี่ค่ะเขาก็จะตื้นขึ้นค่อยๆตื้นขึ้นนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าใช้มานี่นะคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะ รู้สึกได้ตั้งแต่คืนแรกที่ใช้คือทาคืนนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าดูเลยค่ะ หน้าเราจะฉ่ำน้ำแล้วอิ่มฟู แล้วดูหน้ามีสุขภาพดีนะคะค่ะ เชื่ออ๋อยนะคะ ว่าใช้ตัวนี้แล้ว perfect ที่สุดค่ะอ๋อยไม่หลอกไม่ลวงไม่โกงค่ะ